ในป่ามีกบนะครับ ตัวใหญ่ วันนี้มาปลูกป่าก็เจอกบ กบนำโชคครับ ให้เลขอะไรไม่รู้ ดูเอาเลยครับ วันนี้พาทุกคนมาปลูกป่านะครับ พื้นที่บ้านสาแพะหมู่ที่ 3 นะครับ นำทีมด้วยพระอาจารย์ สันติวรรณรักษ์ ด็อกเตอร์ พร้อมด้วยหัวหน้าชุมชนหมู่บ้านนะครับ ตำบลบ้านสานะครับ
ผมให้บอก เอาไมค์ลอยดีกว่าครับ ครับผม มานี่
นายชาญ จุดพงษ์ นายอำเภอแจ้ห่ม พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา กำนันผู้ใหญ่บ้าน SCG ปูนลำปาง และพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผม นายสงกรานต์ เป็นพวก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 รักษาการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ขอขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอแจ้ห่มที่ได้เสียสละเวลา มาร่วมโครงการปลูกป่านันทนาการ ปลูกไม้สามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริรัชกาลที่ 9 ต่อยอดถึงรัชกาลที่ 10 โครงการเทถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เส้นทางขึ้นทะเลหมอกดอยฟ้างาม ทางขึ้นชมซากฟอสซิล หรือซากหอยโบราณหลายล้านปี และเส้นทางผลพืชไร่การเกษตร ตามแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงรัชกาลที่ 9 ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ณ บริเวณพุทธบาทสี่รอยห้อยรูด ทางขึ้นดอยฟ้างาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในการนี้ โดยการนำของท่านพระครูสันติพนารักษ์ เจ้าอาวาสวัดสาแพะ ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการต่างๆ เช่น อนุรักษ์ป่าต้นน้ำ พื้นที่ที่จังหวัดลำปาง เป็นผู้ค้นพบและพัฒนาดอยฟ้างาม และเป็นผู้นำโครงการต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและประเทศชาติอย่างมาก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงาน ตามที่ได้นำเรียนมา จึงขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ไม่เป็นไรถ่ายรูปกำนันอีกนาที โอเคได้เนาะเดี๋ยวกำนันจะใส่หมวกแล้วเจ้าอาวาสวัดสาแพะแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปนะครับเรียนท่านนายกท่านกำนัน ท่านคณะผู้บริหาร เทศบาลตำบลนี่แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้ก็ยินดีนะครับเมื่อวานซืนเมื่อสัก 2-3 วันในท่าน เจ้าว่าท่านพระครูก็ไลน์ไปถามว่าวันนี้ว่างไหมก็เลยคิดว่าท่านบอกว่ามาปลูกป่าเฉยๆก็เลย รับว่ามาคนสุดท้ายแล้วถามกำนันเมื่อวานแล้วก็พระครูก็ส่งไอ้นั่นไปว่ามีกำหนดการเปิดด้วยก็เลยเพราะวันนี้ผมมีรับไว้2งานก็คือเรื่องของบำบัดการพัฒนาตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ ท่านพระครูและก็พวกเรานะครับที่ช่วยกันประชาชนในพื้นที่ก็คงจะยากนะครับในเรื่องของระบบราชการเนี่ย ใช้งบประมาณหรืออะไรต่างๆในการพัฒนามันยากมากนะครับเพราะว่าการขออนุญาตหรือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่านะครับเป็นพื้นที่ป่าแต่ทีนี้ถ้าซึ่งมันเป็นทางเดินเดิมอยู่แล้วและไปขึ้นหลายอย่างทั้งอนุรักษ์ธรรมชาติเรื่องของการปลูกต้นไม้แล้วก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสะดวกในเรื่องของการ ท่องเที่ยวการทำมาหากินแล้วก็บ้านเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ แล้วก็ทำให้เราที่สามารถที่จะเชื่อว่านะครับถ้าเราช่วยกันแบบนี้ในเรื่องของความยั่งยืนของการท่องเที่ยวก็จะมีความยั่งยืนนะครับเพราะว่าชุมชน มีส่วนร่วมจริงๆโดยการนำของ ท่านพระครูนะครับซึ่งเป็นการซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ พระเนี่ยต้องเป็นศูนย์รวมจิตใจอยู่แล้วนะครับแต่หลายๆ พระหลายๆท่านก็จะอยู่วัดอย่างเดียวเนาะแต่ท่านพระครูเนี่ยขึ้นมาอยู่ป่านะครับแล้วเป็นนักสำรวจที่ยอดเยี่ยมนะครับสำรวจเจอโน่นเจอนี่ก็ นำไปบอกกล่าวนะครับไปบอกกล่าว แล้วก็พอรัฐอะไรที่รัฐพัฒนาต่อได้ก็จะได้พัฒนาต่อแต่ส่วนใหญ่ก็รัฐต่อไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่เหมือนที่บอกมันก็จะหนักตรงพื้นที่ป่ายกเว้นว่าเขา พอเริ่ม มีคนไปเที่ยวและมีความสำคัญนะครับก็ อาจจะพัฒนาต่อยอดได้แต่สำคัญก็คือการริเริ่มนะครับแล้วก็โดยท่านพระครูและก็ชุมชนนะครับ ก็โครงการก็เมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่ก็บอกไปแล้วนะครับก็เมื่อกี้เราก็ได้ดำเนินการและคิดว่าในการจัดการครั้งนี้ก็คงจะเป็นการจัดการที่ยั่งยืนและก็ชุมชนได้ประโยชน์เมื่อกี้ก็ ที่กล่าวรายงานว่าทั้งชุมชนได้ประโยชน์ประเทศชาติในส่วนรวมก็ได้ประโยชน์เพราะว่าไม่ใช่เป็นการทำลายนะครับในการพัฒนาเนี้ยพัฒนาเพื่อสร้างด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าไฟก็จะไฟไหม้เยอะ ถ้าไม่มีคนมาช่วยกันดูแล ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันก็น้อยนะครับ ไฟก็ ไฟป่าก็เกิดขึ้นได้ตลอด แต่ว่าถ้าเราชุมชนมีความเป็นเจ้าของ ก็เชื่อว่าเรื่องของไฟป่าในหน้าแล้งก็คงจะน้อยลง และหน้าท่องเที่ยวหน้าหนาวก็คงจะมีคนที่มาท่องเที่ยวมากขึ้น และก็เป็นการท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นแบบอย่างให้กับหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านพระครูและก็พวกเราที่มาร่วมกันในที่นี้ โดยเฉพาะทางเทศบาลทางผู้นำชุมชน และก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมกันทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ ก็ขอจบกิจกรรมณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ และพระครูปฏิกาครับ
ท่านพระครูจรูญวาดวัดเถรานุเถระภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญสุขเจริญพรท่านนายอำเภอชาญจุดพงศ์